หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
มีส่วนร่วมในการละเล่นของเราแล้วก็เอาของมาบริจาคด้วย
คันหูทีไรขนลุกทุกที
แล้วก็พิมพ์ก็เอาตุ๊กตามาบริจาคด้วย
อาบน้ำสระหัวน้ำคงเข้า
ปกติได้มาไปบริจาคอะไรอย่าง
ถ้าเอาสำลี
บ่อย
งี้บ่อยไหม
ปั่นก็
มากเป็นคนที่
คะพี่พิม
ดี
ทำกุศลเยอะมากค่ะ
ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี
ทำปอเต็กตึ๊งด้วย แล้วก็ทำทาสีโรงเรียนแล้วก็มาแบบนี้บ่อย
จะหลับจะนอนมันจี๊ดจ๊าดเหลือที
ที่นี่ก็มาหลายปีแล้ว
คันหูทุกทีอะขนลุกคนคัน
เป็นไงคะมาเจอน้องๆที่นี่ร่วมกิจกรรมด้วยกัน
อะคันหู
เขาก็น่ารักนะบางคนดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
แต่เขารู้เรื่อง เขาก็มีพัฒนาการนะคะ
อะคันจริงคันอยู่ข้างใน
ก็เห็นที่เล่นเล่นเกมกับน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
คันหูทีไรอะขนลุกทุกที
สนุกสนุกแต่ว่าเมื่อย
อ่า
หนูอย่าไปร้องแบบพลิกนะลูก
หลังอะต้องคอยจับเขาอะค่ะเวลาก้มก็เมื่อยแต่ว่าน้องรู้เรื่องนะ
แบบพลิกอย่าไปร้องนะลูก
อ่าค่ะ
อย่างน้องคนที่พี่พิมอุ้มอยู่น้องคุณเนี่ยเขาก็ดูเหมือนไม่รู้เรื่องแต่ว่า เวลาที่ดนตรีเล่นเขาจะแบบตบมือเราตลอดเวลาเขารู้เรื่อง
ถามถึงละครนิดนึงค่ะพี่ ตอนนี้เวียงร้อยดาวกระแสดีมาก
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ค่ะ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ก็ feedback ดี แล้วไปไหนมาไหนคนก็จะแบบเกลียดมากอะไรเงี้ยก็บอกว่าเกลียดมากเลยแม่จงสิ
อาคันจริง คันอยู่ข้างใน คันหูทีไรอาขนลุกทุกที
แล้วก็กระแสตอบรับดีอะค่ะ
แม่จ้า
เห็นพี่พี่ไม่มีละครเยอะมาก
ยาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยอาเกาอยู่
ช่วงนี้นอกจากเวียงร้อยดาวแล้วมีเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีของพายุเทวดาแล้วก็
อย่างนี้ เด็กเด็กๆไม่เห็นจะคันสักที
มีเปิดกล้องประมาณห้าหกเรื่องได้ช่วงนี้เยอะละครเข้าเยอะเหมือนกัน
พอเริ่มเป็นสาว
ร้ายหมดเลยไหมคะพี่
อะไรนะคะ
เล่นร้ายหมดเลยไหมคะ
ไม่เล่นเป็นคนดีก็มี
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เล่นร้ายมากก็มีแต่ว่าเวียงร้อยดาวนี่สุดๆแล้วร้ายสุดแล้ว
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
แล้วส่วนตัวพี่พิมเนี่ยชอบเล่นร้ายหรือว่าชอบเล่นเป็นแบบว่าบทคนปกติมากกว่ากันคะ
อาคันจริงคันอยู่ข้างใน คันหูทีไรขนลุกทุกท
ชอบเล่นร้ายค่ะ บทให้มันแบบ
ี
ให้มันแบบมีอะไรให้เล่นเยอะๆดราม่าชอบมาก
แล้วอย่างเออเห็นก่อนหน้านี้เหมือนแบบพี่พิมถ่ายเซ็กซี่เหมือนกันในปีนี้ซัมเมอร์นี้จะได้เห็นไหมคะพี่พิม
ไม่ไม่คงไม่มีแล้วค่ะพอแล้ว
น้องน้องขอลูก
ทำไมอะคะ
เอาเป็นแบบ
เทวดาซะแล้วครับผม
อยากลองดูอ่ะเออ
โอ้โห
ตอนนี้ก็พอแล้วแหละ
อันนี้แถวบ้านเรียกสายลึกสายลึก
ปล่อยให้ เด็กๆเขาถ่ายกัน
ถ้าสมมติมีติดต่อมาแล้วคอนเซปต์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รับเหรอคะพี่พิม
ลูกเทวดานะฮะ
คงไม่แล้วค่ะ อืม พอแล้วอิ่มตัวแล้ว
เพราะอะไรอะคะพี่
อ่าแบ่งกันร้องนะแบ่งกันร้องนะ
เราเองไม่พร้อมหรือว่ายังไง
ก็จริงๆแล้วก็ถ่ายได้แต่ว่ามันรู้สึกเราได้ลองแล้วไง ค่ะ ลองแล้วเราก็เฉยๆแล้วอะค่ะ อืมพรดีกว่า
เพลงนี้ชื่อว่าร้องได้กัน
การแสดง
เรียกว่าปีนี้ก็ละคร
น่าจะทุกคนนะฮะเพลงนี้นะ
ละครเยอะ
เพราะว่าเพลงนี้มันฮิตมากเลยนะฮะ
ออกติดๆกันเลย
อืมแล้วเรื่องหัวใจล่ะคะพี่พิมเป็นยังไงบ้างเอ่ยงานเยอะแบบนี้
ไม่มีเลย โสดค่ะ โสดมาหลายปีแล้วนะ จริงๆแบบทำคือเป็นคนทำงานเต็มที่แล้วก็ทำการกุศลเนี่ยแบบมัน happy มากแล้วอะไม่ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ชาดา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 
ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอคะพี่พิม
ชาดาชาดาดาชา
ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเฉยๆแล้วค่ะ มันเบื่อแล้วอะ
ชาดาชาชาดาดา
เรียกได้ว่าโฟกัสงานมากกว่าใช่ไหมคะ
เออมันแบบพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่จำเป็นแล้วเรื่องพวกเนี้ยเฉย
ดา
ก็ไม่ได้เหงาไม่ได้
จากเป็นคนที่
ๆไม่เหงา
อะไร
เฉยชา
เลยชีวิตเต็มมากมีความสุข
คืนผ่านวันและเวลา
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องก
ค่ะขอบคุณ
จะเวียนหัวหาเรื่องอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้นาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว ชาชาชา ชาดาชา ชาดาชา ชาชาดา ฉันนั้นรู้ดี เธอคือความโชคดีเข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีมีเธอเข้ามา
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่